สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคม ชาแนล พบกันวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตรงกับวันที่ สิบสาม เมื่อวานนี้ก็เป็นวันแม่นะครับ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็เช่นเคยนะครับ มีเหรียญมาแนะนำ เอฟ ซี นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ก็มีเหรียญชนิดหนึ่งบาท เป็นเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็กของรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญแปลกนะครับ เป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญผลิตผิดพลาด ไม่รู้ว่าแปลกยังไงผิดพลาดยังไงนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ให้ช่วยให้กำลังใจกับทางช่องของเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องได้อยู่คู่กับ เอฟ ซี ไปนานๆนะครับ ก็มาชมนะครับ เหรียญแปลก เหรียญนี้แปลกแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็กที่รู้จักกันในเหรียญของรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้ก็เริ่มจะผิดพลาดนะครับ เริ่มจะผิดพลาดนะครับ แปลกที่ว่าก็ตัวหนังสือคำว่าประเทศไทย พศนะครับ ตัวเลข พศกับตัวเลขจะเริ่มเหรียญนี้เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแตกนะครับ เริ่ม เริ่มแตก เริ่มจะมีความผิดปกตินะครับ เริ่มแตก เริ่มจะมีความผิดปกติ ดูที่ตัวหนังสือประเทศไทย แล้วก็พศตัวเลขก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชนิดหนึ่งบาท ดูที่ตัวหนังสือนะครับ ยุยไปหมดแล้ว นะครับเหรียญแรกนะครับเริ่มเริ่มจะมีความผิดปกติ นะครับต่อมานะครับก็มาดูเหรียญที่สอง นะครับเหรียญที่สอง ผิดปกติจริงๆนะครับไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้น ก็ดูที่ตัวหนังสือนะครับมนุษย์จะไปทำขึ้นได้ยังไงแบบไหนล่ะทำในรูปแบบไหน นะครับ ตัวนี้ก็เริ่มแตก เริ่มแตกขึ้นมาอีก เกิดความผิดปกติไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือหรือตัวเลขนะครับ นี่คือเหรียญที่สอง ต่อมานะครับเหรียญที่สามจะเป็นสุดเหรียญที่ ผิดปกติ นะครับสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายของเหรียญผิดปกติ นะครับตัวหนังสือแตก ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าคำว่าประเทศไทยและตัวตัวเลขนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะ ดูไม่ชัดไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร เป็น เป็นตัวหนังสือก็ แบบจะ แบนๆนะครับ แบบจะแบนๆ ไม่มีคมไม่ชัดเจนเลย นะครับ มีช่องรับซื้อด้วยนะครับเหรียญนี้ มีช่องรับซื้อด้วย นะครับ ช่องสมาคมก็เคยขาย ช่องที่ประกาศรับซื้อก็ ปัจจุบันนี้น่าจะรับซื้ออยู่นะครับเพราะว่าเหรียญนี้ก็อยู่ในเกณฑ์หายากพอสมควร นะครับ ช่องสมาคมขายในช่วงนั้นก็ ประมาณ ประมาณ สิบเหรียญ นะครับประมาณสิบเหรียญ เหรียญก็เหรียญนี้ก็ จะว่าถูกก็ไม่ถูกจะว่าแพงก็ก็แพงนะเหรียญละสิบสองบาทขายช่วงนั้น นะครับ ก็ นำมาให้ข้อมูล เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน นะครับใครชอบเหรียญ ก็อยากจะเก็บเหรียญแปลกก็เหรียญนี้ก็ฝาก ให้เก็บเหมือนกัน นะครับ ก็ติดตามทาง YouTube นะครับว่าช่องไหนเขารับซื้อนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะ แนะนำหรือเอ่ยชื่อ นะครับกลัวว่า ปัจจุบันเขาจะปิดการรับซื้อไปแล้วมันก็จะเป็นการไม่ดีต่อ เอฟ ซี แล้วก็เป็นการไม่ดีต่อเจ้าของช่องเขาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ